อ๋อเดี๋ยวเราเข้า เห็นพี่นพป่ะครับ
ไปห้องน้ำ
พี่หงมาแล้ว มายังใช่ไหม
ไม่ออกแล้วนะ
สนุกสนานเลยค่ะ เฮฮาเฮฮา
รถกันอยู่มานิดนึง โอเค พร้อมครับ1 2 3อีกรูปนะครับ1 2
ลูกอย่าเครียดกันอย่าเครียด
1 2
เสียงมันไม่ได้เข้ากล้องมือมันเข้ากล้อง ได้ไหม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 อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม ไม่มาใช่ไหม โอเคอยู่ไหมคะอยู่ไหมคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ข้างหลังมีทีมงานทั้งนั้นเลยใช่ไหมเนี่ยเดินตาม
ใช่
เดินตรงไหนก็ได้ใช่ไหมครับ มาดูอีกคน
คนมันจะไปเยอะตรงที่สามอะค่ะ
ไปทางไหนเนี่ย
ไปแจก
แต่พนักงาน
จริงๆอยาก
แต่พนักงานมา
อะไรอย่างนี้เจอเลยค่ะ
เขาจะลางานไปดูได้เปล่า
แสงก็เลย ติดแล้วติดกับที่ออก
เฮ้ยเขาจำได้ด้วยอ่ะ พี่ Nat เองครับ ได้ข่าวว่ารู้รายละเอียดงานกันหมดแล้ว มีคนไหมนะ ไม่ใช่ target group อ่ะ
ครับนะใกล้ตรงนี้ ตอนเย็น
วันนี้ไปไหนนะครับพัชชาครับ
แค่ซื้อของที่จิฟฟี่แล้วก็แลกเอาใบเสร็จมาแลกได้เลยครับ ใช่ครับ โอ้ยจำได้ด้วย ครับพี่ ครับเชิญรุ่น
พี่หนูรู้รุ่นของพี่อีกต่างหาก
อยู่ในร้านนี่แหละครับ
วันนี้เจอกันตอนกี่โมงครับ
ตื่นเต้นมากจำได้
ใช่แล้วนะครับ วันนี้มีพัชชา แล้วก็มีนัทศักดาธรด้วยนะครับที่จะไปกับเรา แล้วก็สาวจากเธอสเปกทีปนัดดาบีมแล้วก็แนนวาทิยาด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีเหล่าแก๊งสเตอร์ของเรานะครับ ใส่เสื้อขาวนะครับ แจกปากกาแจกเขาเรียกว่าอะไรนะ ใบปลิวให้นะครับ ช่วยรับด้วยกันละกันนะครับ ตอนนี้ทุกคนเริ่มถอยรถออกนะครับ หลังจากที่เราเริ่มส่งเสียงดังขึ้นเรื่อยๆนะครับถอยรถออกเลยทีเดียว เราเดินไหมครับ ทุกคนครับไป KFC กันดีกว่าครับ
ไปตรงนู้นอะเคฟซีได้แต่คนเยอะ ที่ไหนคนเยอะไปตรงเนี้ย
เดิน
นายอินเหรอ
มีคำสั่งมาว่าเดินเลาะจากล่มๆไปนะครับ
ไอเอ็น
ทุกคนนะครับไม่ต้องออกไปนะครับ
มาตั้งสามคนก็เดินล่ม
ด้านนอก
มาตั้งสามคนก็เดินล่ม
อ๋อครับผม ที่ไหนมีคน พี่ตั้มเข้าเจ้าสัวก่อนเลยครับพี่
เจ้าสัว เข้าเจ้าสัว
วันนี้นะครับ5 โมงเย็นนะครับ
ขบวนที่เดินเนี่ยเยอะกว่าคนที่อยู่ในร้านอีก
เออนะ
วันนี้5โมงเย็นนะครับร้านเปลือกไม้งามนะครับ
นี่ไงไม่เข้าไปอ่ะ
ก็เจอกันได้นะครับ
ไม่เข้าไปเจ้าสัวเขามองอยู่เขาสิ
ร้านเปลือกไม้งามครับ โอเค ตอนนี้นัทศักดาธรมาหาแล้วนะครับผม
ซื้อของที่จิฟฟี่นะครับเอาใบเสร็จมาแลกมูลค่าเท่า
วันนี้ว่างไหมครับพี่
เอายืนข้างในถ่ายรูป
ว่างไหมครับพี่สัก5 โมงเย็น
ขออนุญาตนะครับ
อ่านค่ะเชิญค่ะ
โอเคครับถ่ายรูปครับ
กล้องนี้ค่ะกล้องนี้ค่ะ
พรีเซนเตอร์ครับเชิญด้านในครับ
หนึ่งสอง พรีเซนเตอร์ถ่ายรูปหน่อยค่ะเร็วๆ
พรีเซนเตอร์เชิญด้านในครับ
พรีเซนเตอร์
อยู่ไหนกันครับ
ไปบีไปเร็วบีไปเร็ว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 เจ๊บานเร็ว
ถ่ายรูปครับ
อ่ะหนึ่งสองสามค่ะ ใครอยากออกทีวีอยากออกหนังสือหนึ่งสองสามเอาขยับมาขยับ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 
กล้องเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ยิ้มสนุกสนานครับ
เจ้าสัวไม่ดุนะ หนึ่งสองสามค่ะ
เฮ้ยผมด้วยดิ
ถ่ายนานๆนะครับ
ขอเป็นแบบ 16 แอคได้ไหมคะ
โอ้ อายุเยอะทีเดียว 16 แอคนะครับตู้สติกเกอร์ยังเพิ่งเกิดเลยทีเดียวนะครับ นัทศักดาธรมานะครับแล้วก็พัชชานะครับวันนี้เรามาพูดถึงคอนเสิร์ต Love Melody Concert นะครับโดยจิฟฟี่แล้วก็ควิกแสบนั่นเองนะครับ
สวัสดีครับ
จะเกิดขึ้นที่ร้านเปลือกไม้งามตอน 5 โมงเย็นนะ
แค่ซื้อ
นัดข
ครับใครว่างแวะ
ของที่จิฟฟี่ครับเอาใบเสร็จมาแลก
อถ่ายรูปกับน้องนัทหน่อยค่ะ
ไปได้นะครับ
ได้เลย
นัทจ๋าลูกมา หนึ่งสองโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็ถ้าใครซื้อสินค้าในจิฟฟี่นะครับมีใบเสร็จก็เอาไปเข้างานได้ด้วยเช่นกันนะครับ โอเค
ใครเข้าร้านนี้อย่าลืมซื้อหนังสือนะด้วย
ขออภัยคนที่อ่านหนังสืออยู่นะครับ
เอามาเลยอยู่ไหนมาอยู่ไหนมาช่วยกันไป
อะไร
เอาขายหนังสืออยู่ทีเดียว
ขายของนิดนึงนะ
เอา ถ่ายรูปแล้วก็ต้องไปดูด้วยกันด้วยจะได้ครบสูตรนะครับถือหนังสือไปอ่านในคอนเสิร์ตเราได้ด้วย
โอ้โห
ใครที่ซื้อเล่มนี้นี่เข้างานฟรีนะคะพี่
โอเค
Nat พากลับบ้านด้วย
เชิญครับเชิญครับ
อันนี้จะพาไปหลังเวทีเลย
โอ้โห อ่ะพี่จ่าย รู้ไหมว่าซื้อหลายคนแล้ว
ไปครับ นัดเชิญครับ พัชชาเชิญครับพรีเซนเตอร์น้องตามคุณประกบพัชชาได้เลยนะครับ ใครที่ครบกิฟต์ที่ครบ50 บาทส่งไปเสร็จชิงโชคได้ด้วยเช่นกันสวัสดีที่ KFC ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามีคอนเสิร์ตนะครับจากนักสัก เชิญนะครับวันนี้5 โมงเย็นนะครับที่สุพรรณบุรีของเรานะครับ
อะไรครับอ๋อไม่เป็นไร
ขอบคุณ
เข้าเวทีเหมือนแบบไปพังมาเพราะคนเข้าเยอะ
สวัสดีพี่เอเดบิวครับผมสวัสดีครับ วันนี้ผมพานัทศักดาธรแล้วก็พัชชามาเจอกับทุกคนนะครับซึ่งนัทศักดาธรกับพัชชาจะไปเล่นคอนเสิร์ตกับเราตอน5 โมงเย็นนะครับที่ร้านเปลือกไม้งามนะครับร้านเปลือกไม้งามพี่คนจังหวัดที่พี่ทราบไหมครับอยู่ตรงไหนครับ พอดีหอบรรหารใช่ไหมครับนัทพอจะทราบไหมครับว่าอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ใกล้โรงเรียนสงวนหญิงนะครับ
อะไร
ตอบแล้วก็มีเสียงเฮ
เดี๋ยวพัชชาตอบ
ร้านเปลือกไม้งามอยู่ใกล้
นี่ขนาดยังพูดไม่จบขนาดนี้นะครับแล้วอะไรต่อ
ประเด็นคือเขาต้องตีกราฟก่อนเนื่องจากจำข้อมูลไม่ได้
อ่ะเจอกันนะครับวันนี้ไปนะครับตัวเองส่งสายตากันนิดนึงโอเค เจอกันนะครับ5 โมงเย็นนะครับขอบคุณครับ
ไม่เพราะว่ามันจะต้อง
ครับเก็บเสียงเลย วันนี้วันแรกนะครับถึง31 ธันวาคมครับ เดี๋ยวจะพาน้องๆไปดูคอนเสิร์ตกันน้องๆรู้จักพี่พัชชาไหมลูก
เอา ไปไหนเอ่ย
พบปะเยาวชน
มา
มีน้องคนหนึ่งถึงขั้นขยำบอกกันเลยทีเดียวนะครับ น้องกัดฟันเลยละลูก
โรงเรียนนี้น้องใช้วิธีส่ายหน้าเป็นการตอบรับ
อ๋อ
ถามว่ารู้จักไหม แปลว่ารู้จัก
แต่ถ้ารู้จักมากขึ้นน้องจะขยำเบาะอยู่ข้างล่าง
นะคะก็บอกอาจจะขาดได้แต่ว่าเดี๋ยวน้องเขาจะไปสุพรรณพอดีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตให้น้องกลับบ้านค่ำหน่อยเพราะว่าจะชวนไปดูคอนเสิร์ต
ไปได้ไหมครับ
ใส่หัวอีกแล้วค่ะ
ใส่หัวกันเลยไปได้ครับอย่างนี้ไปได้ อ๋อข้างหน้าบอกไปได้นะครับโอเค ขอบคุณครับ5 โมงเย็นนะครับเจอกันนะครับ